สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Make It Happen นะคะ ช่องที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องวิธีบูสต์ความมั่นใจให้เพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากคงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าความมั่นใจเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในการทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เรามีความมั่นใจแล้วเนี่ย เราจะก้าวออกมาทำสิ่งต่างๆนะที่มันจำเป็นแล้วก็สำคัญในการที่ทำให้เราไปถึงความฝันหรือเป้าหมายของเรานะคะ ก็เลยจะมาแชร์ เอ่อ สี่ปัจจัยนะที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้นะคะ อืม ปัจจัยที่หนึ่งนะคะก็คือ congruence หรือว่าความสอดคล้องกันระหว่างการกระทำของเรากับตัวตนของเราในแบบที่ดีที่สุดนะคะ อย่างเช่นถ้าตัวตนในแบบที่ดีที่สุดของเราเนี่ยคือ ก็คือว่าเราเป็นคนมีความเมตตาเป็นคนใจดีนะ แต่เราไปปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างดุร้ายดุว่าเขาพูดจาไม่ดีหรือ treat เขาแย่ๆอะไรเงี้ย ถ้าทำอย่างเงี้ยความมั่นใจเราจะลดลงนะ แต่หากว่าเราปฏิบัติต่อเขาดี แล้วมันเออดูแล้วมันสอดคล้องกันเนาะกับตัวตนที่ดีที่สุดของเราคือเราเป็นคนใจดีมีเมตตาเราพูดจากับเขาดีเราให้อภัยอะไรทำนองนี้นะคะ มันจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าตัวเราในแบบที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจะออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่สูบบุหรี่ แต่ว่าการกระทำเราไม่สอดคล้องไปด้วยกันอย่างเงี้ย อันนี้ความมั่นใจจะลดลงนะ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือความสามารถหรือว่า competence ความสามารถในที่นี้เนี่ย คือแม้แต่ว่าเราแค่พัฒนาในแต่ละวันนี่ก็ถือว่าเป็น competence แล้วนะ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนหรือว่าอาจจะยังทำได้ไม่ perfect ในคราวแรกก็ตามนะคะ เป็นไม่ว่าจะเป็นทักษะต่างๆเกี่ยวกับชีวิต เช่นวิธีจัดการกับความขัดแย้ง จัดการกับความเครียด วิธีเข้าสังคม การมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรพวกนี้ก็คือได้หมดนะ ถือว่าเรามีความสามารถเพิ่มขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นทักษะเฉพาะซึ่งมีความหมายกับเราแล้วเราอยากจะลองทำก็ได้ เช่นไปวิ่งมาราธอน การเล่นเครื่องดนตรีเรียนภาษาต่างประเทศ เล่นกีฬาอะไรก็หรือว่าวาดรูปศิลปะอะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเราได้ฝึกทีละน้อยในแต่ละวันไม่จำเป็นต้อง perfect นะ แค่นี้ความมั่นใจของเราก็เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ปัจจัยที่สามซึ่งช่วย boost ความมั่นใจนะคะ อันนี้ก็คือ connection อืมการมีปฏิสัมพันธ์เนาะ connection ที่เป็นเชิงบวกทั้งกับคนรอบข้างแล้วก็กับตัวเองด้วยนะ จะทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะ กับคนรอบข้างก็คืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงคนสนิทนะคะ ถ้าเราสามารถแชร์ความรู้สึกความคิดอย่างลึกซึ้งกับพวกเขาเหล่านี้ได้เนี่ย connection มันจะยิ่งลึกขึ้นนะ แล้วมันจะทำให้ ความมั่นใจเราเยอะขึ้นตามไปด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องอย่าลืม connection กับตัวเราเองด้วยนะคะ ก็คือเราต้องหาเวลาว่างหรือว่า space ที่ว่างปลีกวิเวกอยู่กับตัวเราความคิดเราบ้างลองตกผลึกความคิดลองนั่งสมาธิหรือว่าจะไปสปาพักผ่อนหรือนอนริมสระอ่านหนังสือแล้วจิบน้ำส้มไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อมีเวลาให้เราได้สังเกตเห็นรอบตัวทบทวนความคิดตัวเอง พวกนี้ถือเป็นการสร้าง connection กับตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความมั่นใจเราเพิ่มขึ้นนะคะ ปัจจัยที่สี่นะคะ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ contribution ค่ะ หรือว่าการ
Wow.
มอบสิ่งดีๆให้แก่สังคมคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินการให้เวลาไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆนะสิ่งจะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ได้ช่วยคือได้ทั้งสิ้นนะไปเลี้ยงอาหารคนที่ต้องการอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังหรือว่าให้กำลังใจเพื่อนฝูงคนรอบข้างเหล่านี้ได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ contribution เนี่ยก็จะทำให้ตัวเรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นค่ะยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะเราก็มาแชร์กันได้นะว่ารู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้นไหมนะคะ อ่ะก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองทุกๆวันนะคะเพราะว่ายังมีคนจำนวนมากเลยที่รอให้คุณเนี่ยเอาทักษะความสามารถพรสวรรค์พิเศษที่คุณเท่านั้นที่มีไปช่วยเหลือพวกเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ